ดาด้าจาก All About BMW นะคะ วันนี้ค่ะด้าจะพาทุกคนนะคะมาชมรถ BMW X วัน ของ Europa ทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งมีมากกว่า สิบ คันนะคะ ราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท และที่สำคัญค่ะสำหรับลูกค้านะคะ หรือใครก็ตามที่มาจากคลิปนี้ รับส่วนลดพิเศษทันทีเลยค่ะ มาเริ่มต้นที่คันนี้กันเลยค่ะสำหรับ BMW คันนี้นะคะ เป็น BMW X วัน สิบแปด ไอ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ตัวนี้จะเป็นปี สองพันสิบเก้า ค่ะ เลขไมล์อยู่เพียง เจ็ดหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นค่ะ และราคาพิเศษมากๆเลยค่ะ อยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท และที่สำคัญอย่าลืมนะคะว่าถ้าลูกค้ามาจากคลิปนี้เรามีส่วนลดพิเศษให้ค่ะ แล้วคันต่อมานะคะ น่าสนใจสุดๆค่ะ คันนี้เป็น BMW X วัน สิบแปด ดี X Line นะคะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า เหมือนกันค่ะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดค่ะ ถ้าเป็นลูกค้า บี เอ็ม อยู่แล้วจะรู้เลยว่ารุ่นนี้ประหยัดมากๆ เลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดพัน กว่าๆกิโลเท่านั้นเอง แต่ไม่ต้องห่วงค่ะ ทางเรานะคะ มีเพิ่มในส่วนของ เอส ไอ นะคะ ให้ลูกค้าอีก สาม ปีหรือ สี่หมื่น กิโลด้วยค่ะ เป็นอีกคันหนึ่งที่พิเศษมากๆเลยค่ะ ราคาอยู่เพียง เก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เหมือนเดิมค่ะ มาจากคลิปนี้รับส่วนลดพิเศษอีกเหมือนกัน สำหรับลูกค้านะคะที่กำลังมองหารุ่น X วัน นะคะที่เป็นแพ็กเกจ M Sport ทางเรานะคะมีให้เลือกหลายคันเลยค่ะ มีทั้งสีขาวและสีดำนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง ลูกค้าเข้ามาเลือกดูได้เลยค่ะ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะสำหรับลูกค้าที่มองหา X วัน แต่อยากได้เป็นโฉมใหม่นะคะของเราค่ะ มีเป็น X วัน นะคะ ยี่สิบ ดี X Line โฉมนี้นะคะจะเป็นปี สองพันยี่สิบ ค่ะ เลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้นเอง และที่สำคัญนะคะ คันนี้ บี เอส ไอ หมดถึงเมษายนปี สองพันยี่สิบหก เลยค่ะ ราคาก็พิเศษสุดๆเลยค่ะ อยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง อย่าลืมนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะที่มาจากคลิปนี้รับส่วนลดพิเศษทันทีค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถหรือสนใจรถทั้งหมดที่ด้ารีวิวไป ติดต่อด้าได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ สอง สี่ ห้า สี่ หก นะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ